จังหวัดนะครับ ก็ฝากในส่วนของทางเพจอาสาด้วย
ต่างๆที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับในการลงไปในโซเชียลนะครับกระซิบกระซาบบอกได้เลยนะครับ
ท่านรองหมูประจำ ที่เลยไหมครับ
เพจไหนไปนี่ต้องขออภัยนะถ้าแสดงตัวแสดงตนนะครับ นี่คือสิ่งที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการช่วยเหลือ
ราชการจังหวัดระยองนะครับท่านไตรภพ วงศ์ไตรรัตน์พร้อมทั้งท่านนายก
ขอบคุณครับผมส่งหัวใจบุญนะครับจากจังหวัดระยองสู่พี่น้องชาวใต้ครับผม
ได้รับความตกทุกข์ได้ยากนะครับในปัญหาที่เกิดขึ้น ขอบคุณหัวใจของคนระยองทุกๆคนนะฮะ
โบกมือครับโบกมือ
ครับกราบหัวใจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองนะครับ
ตรงจากท่าน รองผู้พิธีมนตรีฝากประชาสัมพันธ์
ครับแล้วก็
ภาคใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยครับ วันนี้เราก็เอาไปที่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 เพื่อให้ดำเนินการให้จังหวัดสงขลาดำเนินการ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนวันนี้เราถือเป็นปัญหาเร่งด่วนต้องช่วยปัจจัย 4 ก่อนคือ อาหารสิ่งจำเป็นนะครับแล้วก็ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้าบางส่วนเพื่อช่วยพี่น้องประชาชนในภาคใต้ถือเป็นน้ำใจจากพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองทั้งจังหวัดนะครับ